เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็คลิปนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การใช้หน้ากาก ผ้าอนามัยนะครับ หน้ากากอนามัยก็คือจะ พูด ตามประสบการณ์ที่ผมได้รับฟังข้อมูลข่าวสารมานะครับ เพราะว่าบางคน จะมีหลายท่านว่า จะต้องใส่ด้านนี้ออกถึงจะถูกต้องนะครับ หรือว่าจะต้องใส่ด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดูว่าใส่ด้านไหน จะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ และถูกที่สุดไม่ใช่ว่าถูกใส่ด้านไหนจริงๆแล้วก็ใส่ได้นะครับผมจะใส่ด้านนี้ออกก็ได้ ผมจะใส่ด้านนี้ออกก็ไม่มีปัญหาก็ไม่มีใครว่าอะไรเราใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้เราจะมาดูวิเคราะห์ดูก่อนว่าผ้าปิดจมูกนะเขาในหลักการผลิตเขาผลิตมาอย่างไงมีอะไรบ้างส่วนประกอบคร่าวๆนะครับ เท่าที่ผมศึกษาหรือว่า เก็บข้อมูลมานะครับ ก็คือในส่วนของผ้า ปิดจมูกก็จะมีส่วนของด้านถ้ากรณีเราเทียบว่าตัวนี้เป็นเสื้อผ้าเห็นไหมครับ ตรงด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านนอก และตรงด้านนี้ก็จะเป็นด้านตะเข็บถูกต้องไหมครับ ก็เหมือนกับเสื้อผ้าเรานี่แหละก็คือ ด้านนอกแล้วก็ด้านในนั่นเอง นะครับส่วนด้านนอกเราก็จะมองเห็นชั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเคลือบด้วยสารกันน้ำนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นด้านนอกจะสามารถที่จะป้องกันน้ำหรือป้องกันหยดน้ำได้นั่นเองในส่วนของด้านนอก ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นชั้นกรอง ชั้นกรองด้านในก็จะเป็นชั้นกรองอาจจะเป็น1ชั้น2ชั้น แล้วก็ ชั้นกรองด้านนี้มันก็คือจะเป็นชั้นที่ นุ่มนั่นเองในส่วนของกรองนุ่มนั่นเองในส่วนของกรองเป็นใยผ้า เพราะฉะนั้นในส่วนของหลักๆก็คือ 1 มี ชั้นกันน้ำกันน้ำต่างๆนะครับ2ถัดมาเป็นชั้นกรองนะครับ ชั้นกรองต่างๆนั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรณี เราต้องการป้องกันกรณีเราไม่ป่วยนะครับ กรณีเราไม่ป่วยนะ แล้วเราป้องกันน้ำกระเด็น หรือว่าละอองน้ำลายกระเด็นเข้ามาถูกหน้าถูกจมูกเราให้ท่านเอาด้านนี้ออกนะครับ ให้เอาด้านกันน้ำออกมาด้านนอก อย่าเอาด้านกรองออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีท่านเอาด้านกรองออก เพราะนั้นเวลาน้ำกระเด็นหรือน้ำลายกระเด็นมันจะมาเกาะอยู่ตรงบริเวณนี้ มันจะทำให้ท่านเสี่ยงติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีท่านไปเดินตลาดโดยที่ท่านไม่ป่วยนะครับ อันนี้ท่านไม่ป่วย แต่ท่านจะป้องกันคนป่วยหรือคนที่น้ำลายกระเด็นให้ท่าน เอาด้านกรองน้ำนี้ออก ตัวนี้ออกมาด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับให้ใส่อย่างนี้ นะครับ ในส่วนของกรณีต้องการกรองภายนอก แต่อีกหนึ่งกรณีคือท่านป่วยนะเพราะฉะนั้นท่านป่วย เวลาท่านป่วย เวลาท่านพูดกับคนอื่น ท่านต้องกรองน้ำลายท่านถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเอาด้านที่กรองนี่แหละ เข้าไปไว้ด้านในแล้วเอาด้านนี้ออกเห็นไหมครับเอาด้านนี้ออกนะครับแล้วเอาส่วนที่กรองเนี่ยไว้ด้านในปากท่านนั่นเองคืออันนี้คือจะเป็นการใส่ที่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเวลาเราพูดน้ำลายก็จะกระเด็นไม่กระเด็นผ่านออกมาได้เพราะว่าชั้นกรองจะอยู่รับเป็นด่านแรกที่รับน้ำลายจากท่านถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเวลาท่านป่วยท่านต้องเอาด้านนี้เข้าไปด้านในแล้วเอาด้านนี้ออกนะครับลักษณะนี้ จะเป็นคือถ้าใส่อย่างนี้คือท่านป่วยนะครับแต่ถ้าใส่อย่างนี้คือท่านไม่ป่วยนะครับ ก็คือใส่อย่างนี้คือท่านป้องกันน้ำจากภายนอกหรือน้ำลายจากภายนอกนะครับ เพราะว่าน้ำลายกระเด็นมาก็จะมาถูกส่วนของด้านนอก ไม่สามารถซึมเข้ามาในชุดกรองได้ แล้วก็ด้านในก็จะทำให้ท่านนุ่มด้วยนะครับ ในส่วนของ ท่านป่วย ท่านจะต้องเอาด้านนี้เข้ามาหาท่านหาตัวท่านนะครับเพื่อที่จะเวลาท่านพูดน้ำลายก็จะ ไม่กระเด็นซึมเกาะถ้ากรณีท่านเอาลักษณะนี้มา เวลาท่านพูดน้ำลายท่านก็จะซึมอยู่บริเวณนี้ถูกต้องไหมครับมันก็ซึมอยู่มันก็ทำให้เชื้อโรคกระจายอยู่บริเวณปากท่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของด้านนี้เพราะนั้นเวลาท่านป่วยก็เอาด้านนี้เข้ามาอย่างนี้อันนี้ก็คือ ผมจะไม่บอกว่าใส่ด้านนี้ถูกใส่ด้านนี้ผิดนะครับใส่ด้านไหนก็ได้แต่ว่าใส่ตามอาการก็พอคือท่านไม่ป่วยก็เอาด้านนี้ออก เพื่อป้องกันน้ำจากภายนอกแต่ถ้ากรณีท่านป่วยให้ท่านเอาด้านนี้เข้านะครับเพื่อที่ป้องกันน้ำลายตัวเองกระเด็นออกไปหาคนอื่น เอาด้านนี้ออกนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากจากประสบการณ์ของตัวเองแหละจากการศึกษาการผลิต ศึกษาการทำงานของผ้าปิดจมูกว่า มันทำงานอย่างไรกรองด้านไหนอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ใช่ว่าเอาด้านนี้ออกด้านนี้ออกด้านนี้ถูกด้านนี้ผิดนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแล้วแต่กรณีนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ